ตำรวจเวลามันจะแบบเหมือนมาสกัดอ่ะ
20 นาทีอ่ะ
เฮ้ยบอล
มามอสสบู่ด้วย ว่าครับลุง
ยังไงเนี่ยพวกมึงอ่ะ
ลุงครับผมขอคุยกับลุงส่วนตัวหน่อยได้ไหมอ่ะ
ว่า
อันนี้ทั้งหมดครับขอพูดหน่อยได้ไหม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับผมไม่รู้ผมจะทำยังไงดีอ่ะ
ทำยังไงหมายถึง
มันมีหลายเรื่องที่มันแบบออกนอกไปแล้วอ่ะ
ไม่มีเลยกูไม่มีเลยเลย
แล้วผมไม่อยากเล่นแจ้งด้วยอ่ะลุง
มัน
อย่างเมื่อกี้ที่เขาด่าพ่อผมไม่ได้แจ้งมันมีหลายเรื่องครับ
ว่ามา คุย
มันก็มีบางคนในแก๊งผมก็ น้องมันมีน้องมันมีเพื่อนผมอีกคนนึงก็แบบมันเพิ่งมาตีมใหม่อ่ะแล้วก็มีคนนึงสก๊อตอ่ะตอนนั้นเหมือนบัฟว่าคนดูกู30,000แบบอะไรสักอย่างเนี่ยแบบเหยียดคนดูอ่ะอย่างเงี้ยมันแบบทำร้ายน้ำใจมันเกินเปล่าครับ
เอางี้
แต่ผมไม่อยากเล่นแจ้งใครแต่ว่าเหมือนเขาอ่ะจะเอาผมแดงให้ได้เลย
ฟัง
ให้ใส่บินเลยใช่ไหมครับ
มึงเล่นตามเกมของมึงไปเว้ยมึงแค่เล่นอยู่ในเกมอ่ะ
ครับ
มึงก็เล่นแค่อยู่ในเกมเว้ยคือมึงไม่ต้องไปอะไรข้างนอกต่อให้เขาจะยังไงกับมึงบัฟเรื่องคนดูหรือว่าอะไรคือเขาพูดเลยเหรอ
พูดเลยครับกฎหมายมันมีคลิปผมน้องมันเป็นน้องผมไม่ใช่ผมนะผมเพิ่งมา
โดนอยู่แล้วถ้าสมมติ
ไอ้30,000นี้หมายถึงที่ไหน
ป่า
หาร8
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มจะไปคิดให้เขาทำไมล่ะ
เขาด่าใส่ส่วนผมไม่ได้อยากคือผมแค่อยากถามลุงว่าผมควรแบบเอายังไงดีอ่ะผมไม่อยากประวัติซ้ำรอยเหมือนตอน
เกมไป
RP แล้วคือผมแจ้งไปผมมันไม่คุ้มอ่ะมันไม่มีอะไรได้เลย
ไม่แค่อย่างนี้ฟังถ้าเรื่องแนะนำนะ เขาจะบัฟมึงยังไงก็แล้วแต่มึงเกลียดใช่ไหมมึงเกลียดที่เขาดูถูกใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่
แต่น้องผม
แต่มึงไม่ชอบถูกต้องไหมไม่ชอบมึงก็อย่าไปทำเหมือนเขาดินึกภาพไหม
ถูก
ผมไม่ทำอยู่แล้ว
ที่มึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องทำเหมือนเขามึงก็เล่นตามเกมของมึงไปเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรแค่นั้น
ถูก ก็อินเกมไปอ่ะ
อินเกมไป
คือผมไม่ต้องแจ้งเลยใช่ไหม
ไม่คือไม่ฟังอะไรที่ไม่ต้องแจ้งอ่ะยังไงมันก็ถึงหูแอดมินอยู่แล้วต่อให้มึงไม่แจ้งคือแล้วมันผิดกฎประเทศอ่ะยังไงเขาก็โดนแล้วใครมานั่งรถกูวะไอ้เหี้ย
พี่บอลไอดีอะไรพี่บอล
ไอ้เหี้ยมัน
เหี้ยพวกเขาไอ้เหี้ยพวกขโมยรถไม่ได้สัตว์ตายห่าไปไอ้เหี้ย
ครับลุงงั้น ผมไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ
ไม่คืออย่าไอ้เหี้ยไอ้กูแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงวันเรื่องแบบดูถูกอะไรแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
ก็อาหารล่ะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องทำ
อาหารไม่มีพี่
ผมยังไม่ตั้งแต่ผมเล่นกับเขามาผมยังไม่ได้หลุดอะไรแบบนี้เลยนะครับ ผมตอนนี้คือผม นั่นแหละลุงผมไม่อยากให้มันบานปลายแบบนี้ถ้าจะเล่นก็เอาสนุกดีกว่าเหมือนพี่แชงเนี้ยเป็นคนเดียวที่แบบเล่นแล้วแบบไม่มีอะไรเลยแบบเล่นดีสุดๆแล้วอ่ะ
มันก็ต้องมีคนทั้งดีกับคนที่ไม่ดีเว้ยนึกภาพปะ
ต้องให้พี่แชงเตือนพวกเขาอ่ะ
ใช่ต้องบอก
ไม่งั้นมีมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเป็นสงครามใบเอานะครับ
แต่นี่มันประเด็นมันไป OC ไปแล้วมันมาดูถูกมันก็ไม่ได้ไง ประมาณ
มันก็เหยียบ
ประมาณแบบว่าคนดูเยอะกว่าอะไรประมาณนี้หรอแล้วแบบมึงอยู่สูงกว่าหรออะไรประมาณ
คนดูกู30,000คนดูกู30,000พูดอย่างเงี้ย
แรงจัด
พูดใส่มันเป็นคนในแก๊งผมเขาเพิ่งมา stream ใหม่ครับคนดูเขาก็อาจจะยังไม่มีอะไรเงี้ย
ใช่ไอ้เหี้ยก็ไม่เกี่ยวกับไอ้นี่นะคือ สตรีมเมอร์อะไรก็แล้วแต่คนดู10หลักหรือว่าคนดูแบบ1คน2คนก็ไม่ก็ไอ้เหี้ยเขาเพิ่งเริ่ม
เขาก็มอบความสุขให้ทุกคนน่ะ
เขามอบความสุขไม่ว่าหนึ่งคนนั้นน่ะไอ้เหี้ยหนึ่งคนนั้นเขามีความสุขอ่ะ
มอสอาหารมอสพี่จะตาย
ผมไม่มีครับพี่
นั่นแหละอย่างที่บอกว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกอะไรที่ก็เล่นตามในเกมไป
รู้อยู่แก่ใจเว้ยอะไรที่มันไม่ควรอ่ะ
ผมจะไม่ยุ่งแล้วกันผมก็จะเล่นตามเกมแต่นี่ผมยังไม่ได้อะไรเลยผมก็เปิดมาผมไม่ได้พูดแล้ว ผมก็บอกว่าผมไม่อยากแจ้ง แค่นั้นเอง ผมเล่นตามเกมไปนะขอบคุณมากครับลุง ผมสบายใจขึ้นแล้ว
ไปเกมไป
ครับพี่เซิร์ฟ
เกมไปมึงเปลี่ยนได้ดีเว้ยบอลจับมึงเป็นเด็กเกรียนหรือว่าเหี้ยอะไร
ใช่
ว่ามึงเปลี่ยน
มาไกลแล้ว
มึงทำให้ทุกคนเห็นคนเขาก็ชอบมึงเว้ย อะไรที่มึงไม่ชอบอ่ะมึงก็ไม่ต้องไปทำเหมือนเขาอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
ครับลุง ขอบคุณมากครับ ครับ
น้องชาย แต่คนขโมยรถกูไอสัตว์นรกมึงฟังไว้
ลุงมารออะไรครับ
รอผู้บอกจากตู้นี่ไง
โอ้พักผ่อนแล้วลุง
พักเฮียอะไรวันนี้มึงคิดว่ากูหยุดเหรอยากไอสัตว์แต่กูหยุดยาว
ไม่ไปนอนไปอาบน้ำที่บ้านได้แล้วลุง ให้มันสบายตัว
เฮ้ยกูสบายวันนี้กูสบาย
โอ้ลุงดูดิรถ
ร่างกาย
รถเลอะหมดแล้วไปล้างรถก่อนลุง
เฮียใครขโมยไอสัตว์แปลงมัน
เหี้ยไปโอ้ยทีคุยเรื่องรถหน่อยสัตว์
พวกมึงไม่เบื่อ
ก็อยากให้รถมันเงาไง
มึงไม่เบื่อหรอมึงเล่นลายห้องน้ำลายบันไดลาย
ก็รถมันไม่แรง
ก็ลุงดูรถพวกผมสิมันมี
แรงถ้ารถผมแรงอะผมก็เล่น
แท็กก็ยังไม่จูและให้ขับฟูเหลือเข้าบ้านปกติยังเลาะเหินอยู่เลย
แล้วดูรถกับทางเข้าบ้านเดี๋ยวผม
แต่เซิร์ฟไปไอ้
ทำอะไรไม่ได้อะ
เดี๋ยวพวกมึงเจอ
ต้องเล่นอย่างนั้นครับ
ไอ้ปากถี่ได้เหี้ยพวกรถเนี่ย
อันนี้ เหมือนลุงจะเห็นใจแต่ก็ไม่
คืออย่างนี้เว้ยผมไม่ได้สนใจอะไรอ่ะแบบใครจะแซะใครจะว่าอะไรแต่ว่าถามแบบนี้มันเป็นการ แบบว่า ไม่รู้จะพูดยังไงอะฮะ
เราไม่ reset กันเลยเหรอ
ไม่ผมสำหรับผมไอ้เรื่องแบบนี้ผมก็ไม่โอเคนะ อะอย่างผมเนี่ย อะถ้าเปรียบเทียบนะ ผมก็ไม่เคยไปดูถูกใครนะแต่ว่ามันไม่ควรอ่ะมันไม่ควรที่จะแบบ อย่างผมอะผมมีคนดูที่ กลางๆนะกลางๆแต่ผมก็แบบ พยายามที่หาคอนเทนต์ story ในเมืองคนในเมืองผมก็ให้ทุกคนแชร์ story กันคนในเมืองใครเล่นในเมืองคนดูเยอะอย่างเงี้ยแค่นี้นะเว้ยผมก็ยิ้มแล้วนะสมมติเนี่ยคนดูอ่ะเขาเพิ่งมา stream ในเมืองผม
4 เดือนละครับ
คนดู 10คนอยู่ดีๆวันหนึ่งคนดูก็เพิ่มเป็น100 200ผมนี่ดีใจแทนเขาเลยนะ อะไรนะ มันเล่นลายบ้านอีกแล้วไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยพวกนครถูก ถามผมแบบนี้ผมแบบไม่โอเคเลยนะแบบผมเจออย่างเงี้ยผมก็แบบไม่โอเคนะที่เขามาพูดแบบเนี้ย ต่อให้ว่าไม่ใช่พวกไอ้บอลแบบพูดกับคนอื่นอย่างนี้ผมก็ไม่โอเคเหมือนกันนะ เราเป็นสตรีมเมอร์ด้วยกันอะ เพื่อนร่วมอาชีพอะ แล้วก็คนที่แบบรุ่นใหม่ที่จะเข้ามา stream เราก็ควรให้กำลังใจเขาที่เขาอยากจะมาอยู่ตรงนี้เหมือนเราบ้าง ไม่รู้อะแต่ว่ามันอาจจะเป็น เราอาจจะเข้าใจผิดอะไรกันก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเราก็ไม่รู้เราอาจจะเข้าใจผิดอะไรก็ได้เขาอาจจะพูดแบบอีกอย่างหนึ่งก็ได้ก็มีส่วนอะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้อะเราก็ไม่ได้รู้อะ
บันไดจูนอีกแล้วลุง ตำรวจมีกี่คนอ่ะ27 คน
อะไรนะ
มาเล่นบันไดอีกแล้ว
สู้ไหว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 ตำรวจเยอะ ปล่อยทุกคนดักไปเพื่อนส่วนเคสเพื่อนปล่อยไปเลยให้ทุกคนดักไปบอกเพื่อนเลย ไปดักไป ปล่อยไปเลยตำรวจช่วยได้อยู่แล้ว